คันนี้คือ Mercedes-Benz GLC สอง สอง ศูนย์ ดี AMG Dynamic คุณผู้ชมท่านใดที่กำลังหารถ เอส ยู วี ที่ขนาดใหญ่กว้างและดูอลังการงานสร้างไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือว่าภายใน คันนี้ถือว่าตอบโจทย์มาก ๆ เลยครับ
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt.
ถ้าคุณดูตรงดีไซน์ คันนี้อยู่ภายใต้ AMG Dynamic คือนอกจากจะมีความพรีเมียมความหรูหราแล้วก็จะผสมผสานความสปอร์ตเข้าไป อย่างเช่นตรงกระจังหน้านะครับ จะเป็นแบบ Diamond Grille จะเป็นแบบ Two Tone สีเงินกับสีดำตัดกันไป อันเนี้ยคือดูได้ชัดเจนเลยและดูเงามากๆครับ โดยเฉพาะถ้าคุณขับตอนกลางคืนหรือว่าในที่ร่มอ่ะคุณจะเห็นได้เลยว่ามีเสน่ห์มากๆ เมื่อเทียบกับ GLC สอง สอง ศูนย์ ดี ที่ไม่ได้อยู่ภายใต้ AMG Dynamic นอกจากตรงนั้นก็คือมีตรงข้างบันไดตรงนี้ครับ อันนี้ก็เป็นดีไซน์ของเขาเฉพาะเช่นเดียวกัน คือมันมีเสน่ห์มากๆครับทำให้ตัวรถเนี่ยบอกเลยว่าคือนอกจากขนาดมันจะใหญ่อยู่แล้ว อันเนี้ยมันจะเสริมให้ดูใหญ่แล้วก็แกร่งกว่าเดิมด้วยซ้ำไป ผมชอบมากๆครับ แล้วก็ตรงนี้ครับราวหลังคาก็จะตัดให้เป็นทรงเหมือนดูแบบ adventure ลุยๆ เผื่อท่านใดไม่ได้อยากเป็นรถครอบครัวซะทีเดียวอยากจะได้แบบ adventure ลุยๆบ้าง และถ้าเราดูขนาดแบบนี้คือบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยและสมมติถ้าเรามีผู้สูงอายุ หรือว่าคนที่มีปัญหาทางขาแบบนี้เอ้ยแล้วจะขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็น keyless อย่างที่บอกไว้นะครับเนี่ยใช้กุญแจถือกุญแจเปิดได้เลยครับ นี่นี่คือองศาของเขานะครับ เดี๋ยวเปิดด้านหน้าแล้วก็แถวที่สองด้วยนะครับ คือแน่นอนถ้าคุณดูองศาแบบนี้เปรียบเทียบเลยด้านหน้าจะกว้างกว่าอยู่แล้วครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติทั่วไปอยู่แล้ว คือถ้าคุณมีแบบผู้สูงอายุนะครับ หรือคนแก่ก็ได้อาจจะเรียกง่ายๆนะครับ คืออาจจะให้ท่านนั่งด้านหน้านะครับ จะสะดวกกว่านะครับ เพราะพื้นที่มันกว้างกว่า แต่ถ้าคุณแบบเฮ้ยแล้วจะก้าวขึ้นไปได้ไหม เอาจริงๆนะครับ ก็ถามว่าสูงไหม ถ้าไม่เหยียบตรงบันไดเนี่ยแล้วเหยียบข้ามขึ้นมาเลยเนี่ยถือว่าสูงนะ แต่ถ้าเหยียบตรงบันไดเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันต่ำลงมานิดนึง แต่ถามว่าระดับเนี่ยถามว่าสูงอยู่ไหมก็ก็ยังสูงอยู่นะสำหรับแบบผู้สูงอายุอะเอาจริงๆนะครับ แต่ก็ลองลองดูก่อนนะครับ แนะนำให้มาลองครับด้วยตัวเองเพื่อพิสูจน์นะครับ เพราะว่าแน่นอนว่าแต่ละคนมีแบบการใช้งานที่แตกต่างกันออกไปนะฮะ แต่ถ้าพูดถึงแถวหลังนะครับ แถวหลังอาจจะสะดวกกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะว่าช่องอ่ะ มันจะเล็กกว่า แต่ในขณะเดียวกันคือแบบคุณยังมีที่จับอะรู้สึกว่าแบบเออจับตรงประตูตรงนี้ก็ได้แล้วก็เหยียบขึ้นอย่างเงี้ย มันจะง่ายกว่าเมื่อเทียบกับด้านหน้าเพราะด้านหน้ามันจะกว้างกว่านะครับ ดีไซน์ของเราก็ควบคู่เช่นเดียวกัน ถ้าคุณดูดีไซน์ตรงนี้คือจะเป็นทรงแบบดาวก็ตามสไตล์ Mercedes-Benz อยู่แล้ว แต่ถ้าคุณไปดูตัวท็อปนะฮะ GLC สามร้อย อี นะฮะ ดีไซน์ของล้อจะอลังการกว่านี้ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับคันนี้แล้ว ผมว่าอันนี้ก็ถือว่าโอเคครับ ยางนะครับ หรือว่าล้อจะเป็นขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ สองสามห้าทับห้าห้า นะครับ ยี่ห้อที่ใช้เป็นของ Pirelli นะครับ ออปชันของคันนี้ไม่ต้องกังวลเลยครับ มีให้ครบเลยไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าหรือว่าไฟท้าย กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาก็มีให้นะฮะ Keyless Entry ก็มีให้ Blind Spot ก็มีให้ หลักๆเนี่ยคือเป็นออปชันโดยรวมเลยที่คุณต้องใช้และบอกเลยว่าคันนี้ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันครับ ดีไซน์ด้านท้ายถ้าคุณเปรียบเทียบกับด้านหน้าแล้วก็ยังมีอารมณ์สปอร์ตอยู่พอควรเลยครับ ถ้าถามผมแล้วด้านท้ายเนี่ยถือว่าให้อารมณ์เป็นแบบครอบครัวมากกว่าด้านหน้าด้วยซ้ำไปนะครับ ด้านหน้าจะดูสปอร์ตกว่าสำหรับผมนะ แล้วแต่ความชอบครับ แต่มีหลายจุดที่น่าสนใจเลยครับ ถ้าคุณดูดีไซน์ของไฟนะครับ คือบอกเลยว่าหลอดไฟนี่เยอะมากๆเลยครับ และดีไซน์ไฟคือดูสิ ดูขนาดของไฟท้ายอะครับคุณผู้ชม คือบ่งบอกได้เลยว่าตัวรถมันจะใหญ่ขนาดไหน เนี่ยเป็นไฟท้ายที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ ใหญ่ในระดับหนึ่งเลยก็ได้ ถ้าบอกใหญ่โอ้โหอลังการก็คง เวอร์ไปนะครับ แต่นี่ก็ถือว่าใหญ่อยู่พอสมควร ใหญ่กว่าแบบถ้าคุณเปรียบเทียบกับรถ เอส ยู วี ทั่วๆไปนะครับ นอกจากนี้คือถ้าคุณดูข้างล่างนี่ครับ นี่ครับ เป็น diffuser นะครับนี่ใช้ได้เลยครับ ใช้ได้เลยนะฮะ แต่เป็นสี เรียกว่าดำด้านนะครับ หรือว่าสีเทาเข้มก็ได้ครับ มันก็จะตัดกับโทน body ตรงนี้ได้ดีเหมือนกันนะครับ เพราะนี่จะเป็นสีดำแบบคล้ายๆ Piano Black อะนะครับ สีรถนะครับ มันก็ตัดกันได้ดี แต่จุดไฮไลท์ครับของคันนี้ครับคุณผู้ชมก็คือแน่นอนที่เก็บสัมภาระ และคันนี้นะฮะสามารถใช้เท้าได้ด้วยนะครับ ซึ่งเซ็นเซอร์ที่ผมลองมานะครับ ก็ถือว่าตอบสนองได้ง่ายและเร็วมากๆ ดูจากความเร็วในการเปิดนะครับ ถือว่าเร็วอยู่พอควรเลย มาถึงพื้นที่ตรงนี้ก็กว้างเลยนะ กว้างนะครับ แต่ถ้าถามมุมมองส่วนตัวของผมแล้วอะคือ รู้สึกว่าตรงเนี้ยถ้ามันลงไปต่ำได้มากกว่านี้ก็จะดีนะครับ มันรู้สึกว่าแบบมันแบบเลเวลอะมันเท่าเท่ากันเกินไป แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่านี่ครับสามารถเปิดตรงนี้ได้แล้วก็เก็บของได้อีกด้วยเหมือนเป็นอีก layer หนึ่งอีกชั้นหนึ่งด้วยซ้ำไปนะครับ คือตรงเนี้ยมันใช้เป็นพวกเก็บแบบอุปกรณ์ต่างๆ ถ้าคุณดูแบบตรงเนี้ยวัสดุอย่างเงี้ยมันก็ใช้แบบนั้นแหละ แต่ถ้าอยากจะวางของก็ได้ครับ อันนี้ก็เป็น นะครับเผื่ออยากจะใช้บังแดดเผื่อบังของหรือว่าแบบให้มันอยู่แบบไม่กระเด็นหรือว่าอะไรเงี้ยก็ใช้ได้ครับ แล้วแต่ว่าเราจะใช้งานแบบไหนนะครับโอเค หรือว่าเราก็จะเอาออกตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ออกได้ หรือถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยพื้นที่มันไม่พอ เราก็สามารถพับเบาะได้เช่นเดียวกัน เราก็กดสวิตช์ตรงนี้นะฮะ ปรับลงเลย แล้วก็กดอันนี้สลับอีกด้านของมันเนี่ยถือว่าโอเคมากเลยครับ และถ้าเราดูพื้นที่โดยรวมกว้างครับ เหลือเฟือสบายๆเลย เบาะด้านหลังนะครับคุณผู้ชมวัสดุขอบอกเลยว่านุ่มมากๆครับเผลอๆเลยนะ นุ่มกว่าด้านหน้าด้วยซ้ำไปนะ เออ จริงนะ เออ นุ่มมากครับ รู้สึกตกใจอยู่เหมือนกัน ใช้ได้เลยครับ ใช้ได้เลย และนี่ก็คือ leg room นะครับ ถามว่ากว้างไหม ก็กว้าง แต่ถามว่ากว้างกว่านี้ได้ไหม ก็ได้นะครับ ถ้ากว้างกว่านี้ได้จะดีมากเลยครับ แต่ถ้าคุณสังเกตระหว่างเบาะตรงนี้นะครับ กับคนนั่งนะครับ กับตรงนี้นะฮะ พื้นที่มันจะแตกต่างกัน เพราะอันนี้ผมเผื่อไว้นะครับ ให้ดูเป็น สอง แบบนะครับ ถ้าเราเลื่อนเบาะไปด้านหน้าเหมือนกับอันเนี้ย พื้นที่ก็จะเหลือเยอะกว่าเมื่อเทียบกับตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็อยู่ที่อย่างที่บอกไว้การใช้งานของเรานะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคครับ แล้วก็ที่วางแขนนะครับ นี่ ถ้ากดตรงนี้ขึ้นมานะครับ มีช่องเก็บของให้ด้วย ที่วางแก้วอยู่ตรงนี้ครับ กดออกมาง่าใช้ได้ใช้ได้ มีแอร์ให้ สอง ช่องตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้จะไม่ได้เป็นแบบ Dual Zone ที่เราปรับได้นะครับ ตรงนี้ไม่ได้เป็นแบบที่ปรับได้ แต่มันอาจจะดูโล่งๆ แต่ก็นี่ครับ มีช่อง ยู เอส บี C ให้นะครับ Type C นะครับ แล้วก็ช่องไฟอันหนึ่ง อันนี้จะลองระบบ Park Assist นะครับ ก็อย่างแรกคือเราก็กดปุ่ม P ตรงนี้นะครับ มันก็จะมาสัญลักษณ์หน้าจอนี้นะครับ แล้วเราก็ขับไปเรื่อยๆ เนี่ยครับ มันก็ detect อยู่นะครับ detect อยู่ แต่อ่ะสมมุติถ้าเราไม่ได้กดแบบนี้ เราลองกดตรงนี้ต่อเป็นยังไงนะครับ นี่ก็จะเป็นกล้องต่างๆนะครับ แต่กล้อง Park Assist มันก็จะหลุดออกมานะครับ เราก็ต้องกลับมาหน้านี้นะครับ อันแรกเลยนะครับ เราขับกันไปขับกันไป รอหาที่จอดนะครับ อันนี้คือจำลองเฉยๆนะครับ เป็นการจำลองเฉยๆนะครับ เนี่ยก็มี P อันหนึ่งละอ่ะเดี๋ยวลองดูมีอีกไหมอ่ะมีอีก มีอีกไหมอ่านี่สัญญาณแจ้งเตือนนะครับ แบบจะชนแล้วนะครับ อ่า อ่า มี P อีกอันหนึ่งอ่า เดี๋ยวลองกด P อันนี้นะครับ กด P พัวนะครับ เนี่ยให้ถอยเป็นเกียร์ R นะครับป้าบเกียร์ R เสร็จแล้วนะครับ ทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว เราแค่ปล่อยนะครับ มันก็จะจัดให้เลยนะครับ สังเกตไหมพวงมาลัย อันนี้คือการเอาหน้าเข้านะครับ เอาหน้าเข้า แต่ถ้าเรารู้สึกแบบไม่มั่นใจนะครับ เราสามารถเหยียบเบรกได้ทุกเมื่อเลยนะครับ เราสามารถเหยียบเบรกได้ทุกเมื่อเลย เพราะบางทีแบบเฮ้ยระบบนะครับ ไม่ได้แปลว่าแค่คันนี้นะครับ ทุกๆคันเลยนะครับ ที่มีระบบ Park Assist นะครับ เราก็แบบเฮ้ยไม่มั่นใจเนี่ยครับ มันก็เบรกให้ละเนี่ยครับ ก็เรียบร้อยโดยประมาณนี้ครับนะครับ ถ้าเราคุณดูนะครับ อันนี้มีสัญญาณแจ้งเตือนต่างๆหมดเลยนะครับ มีสัญญาณแจ้งเตือนหมดเลยนะครับอ่ะผมก็หยุดได้ผมเหยียบเบรกแล้วผมก็เป็น P ได้เลยจากพวงมาลัยอ่ะนะครับ ถ้าคุณต้องทำอะไรมันมีสัญญาณแจ้งเตือนแน่นอนครับ คือถ้าเราดูพื้นที่โดยรวมของตัวนี้นะฮะคุณผู้ชมบอกเลยว่าพื้นที่ค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะครับ คือใครที่ต้องการแบบรถ เอส ยู วี ที่แบบเฮ้ยไม่ใช่แค่กว้างแค่ด้านหน้า แต่ด้านหลังด้วยหรือโดยรวมนะ ผมบอกเลยคันนี้ตอบโจทย์มากครับ คือบางทีถ้าเราเปรียบเทียบกับ เอส ยู วี ทั่วๆไปนะครับ คือ เราอาจจะดูภายนอกของมันอ่ะ มันอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันใหญ่มันกว้างนะฮะ แต่พอเรามาข้างในอ่ะ มันอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบนั้น แต่คันนี้ผมบอกเลยครับว่ารู้สึกแบบนั้นเลยครับ คือมันกว้างจริงๆครับ ไม่ต้องกลัวเลยเรื่องพื้นที่ครับ เหลือเฟือ อันนี้ก็มีหลายปัจจัยเนาะ หนึ่งในนั้นก็คือแบบโครงสร้างนะครับ ที่เขาออกแบบมาไว้นะฮะ ในแต่ละจุดว่าเขาวางของไว้แต่ละอย่างไว้ยังไงบ้างนะฮะ อย่างเช่นถ้าคุณดูตรงคอนโซลตรงแดชบอร์ดอย่างเงี้ย คือแบบมาดูโล่งๆโปร่งๆนะครับ และโดยเฉพาะตรงแดชบอร์ดตรงเนี้ย คือมันไม่ได้แบบยืดออกมานะ เออ คือมันแบบ บีบเข้าไปข้างใน หนึ่ง คือมันดูให้มีมิติมากยิ่งขึ้น แต่ สอง ก็คือมันทำให้ space ตรงเนี้ยโล่งมากยิ่งขึ้น เบาะของคันนี้นะครับ จะหุ้มด้วยหนัง Artico นะครับ ก็คือเป็นเอ่อเอกลักษณ์ของ Mercedes-Benz อยู่แล้ว แต่จุดที่แตกต่างนะครับ คือ ถ้าอยู่ภายใต้ AMG Dynamic นะครับ มันจะเป็นแบบแนวสปอร์ตด้วยครับ ดีไซน์ก็จะแตกต่างครับ ความรู้สึกในการนั่งก็จะรู้สึกแตกต่างนะฮะ เมื่อคุณเทียบกับตัว GLC สอง สอง ศูนย์ ดี ที่ไม่ได้เป็น AMG Dynamic นะครับ ก็คือตัวต้นของคันนี้นั่นเองนะฮะ feeling ก็แตกต่างกันอยู่พอควร เบาะเป็นไฟฟ้าทั้งคู่นะครับ ซึ่งเราสามารถปรับได้ตรงแผงประตูด้านข้าง และสังเกตคือตรงเบาะนั่งนะฮะ คือเบาะนั่งมันไม่ได้แบบดันหรือว่าดึงเข้าไปกับข้างหน้าเหมือนกับตรงแดชบอร์ดกับคอนโซลนะครับ ตรงที่นั่งก็ยังอยู่บริเวณอยู่ตรงกลางของตัวถังนะฮะ ซึ่งก็เป็นตำแหน่งที่ดีและสมควรเป็นแบบนั้นนะครับ มันจะได้เพิ่มความสมดุลของตัวรถแล้วก็การขับขี่นั่นเองครับ แต่บอกไว้ก่อนเลยคุณผู้ชมว่ารถที่ขับดีนะฮะและมีความสมดุลที่ดีคือเบาะนะครับ เบาะแถวหน้า จะอยู่ตรงกลางของตัวถังนะฮะ ถ้ามันไม่อยู่แปลว่าบางทีความสมดุลมันอาจจะไม่ได้ดีมากนักนะครับ อันนี้ก็ลองสังเกตไว้ พูดถึงทัศนวิสัยในการขับขี่นะฮะ หรือว่ากับ feeling โดยรวมก็ได้พอเรามานั่งในตัวรถเนี่ย คือบอกเลยว่าตัวรถเนี่ยจะรู้สึกว่าใหญ่อยู่พอสมควร ถ้าคุณผู้ชมท่านใดแบบต้องการ เอส ยู วี ที่แบบเฮ้ยมันกระทัดรัด ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้กว้างจนเกินไป คันนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์แบบสมมติท่านใดแบบต้องการ เอส ยู วี แต่แบบชอบซิกแซกซ้ายขวาอย่างเงี้ย คันนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์ เพราะว่าคันนี้ก็ดูค่อนข้างใหญ่อยู่พอควรนะครับ แต่ส่วนตัวผมชอบ ผมชอบอะไรที่แบบ มันใหญ่ๆอ่ะ เอส ยู วี ที่ดูใหญ่ๆอ่ะอันเนี้ยผมว่าดีมากนะฮะ คือเวลาเรานั่งเงี้ยเราจะเห็นฝากระโปรงด้านหน้าได้ทั้งหมดเลย คือเวลาเราเห็นฝากระโปรงด้านหน้าทั้งหมดเนี่ย คือผมรู้สึกว่าเฮ้ย รถมันใหญ่อ่ะแบบ feel เหมือนอารมณ์แบบรถถังในระดับหนึ่งอ่ะเออ คือผมเคยรีวิวตัว GLC สามร้อย อี แล้วนะครับ ทรงก็ใกล้เคียงกัน แล้วบอกเลยว่า feel มันก็ได้แบบนั้นจริงๆนะครับเผื่อท่านใดแบบได้ชมคลิปนั้นแล้วนะครับ ถ้าเราขับอย่างเงี้ยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยคือเป็นตอนกลางวันนะครับ โทนมันก็จะแบบ เอ้ย มันไม่ได้ fade ลงนะ ผมว่าก็ยังดูดุอยู่พอควรนะครับ คือโทนโดยรวมอ่ะมันไม่ได้เป็นสีดำทั้งหมดนะครับ มันเป็นสีดำตัดด้วยสีเงินนะฮะ แล้วก็แผงประตูด้านข้างนะครับ มันจะมีลายเหมือนเป็นลายไม้นะครับ แต่ว่าเป็นลายไม้แบบโทนดำๆนะครับ อันนี้คือดูสวยมากนะครับ และยิ่งเป็นตอนกลางคืน ผมว่ามันจะมีเสน่ห์มากกว่านี้อีกด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะว่า ผมเห็นแล้วล่ะ โทนสวยมาก แล้วก็มีไฟ ambient ประกอบด้วย คือมันก็ดูหรูเลยครับ ดูสปอร์ตด้วยซ้ำไปนะฮะ แต่ถ้าคุณแบบเฮ้ยผมไม่ชอบสปอร์ต ไม่ชอบไฟ ambient ก็สามารถปิดได้นะครับ ควบคุมได้อยู่ตรงหน้าจอนี้ อันนี้ผมก็เปิดแผนที่ทิ้งไว้นะครับ ไม่ได้เซตเอาไว้ที่ไหนหรอกครับ แต่เปิดไว้ก็ให้ดูด้วยว่าหน้าตาของมันเป็นอย่างไร แต่ถ้ามีจุดหนึ่งที่ผมไม่ชอบนะครับ ก็คือแผนที่เนี่ยแหละหน้าจอนะฮะคือหน้าจอมันเล็กไปนิดนึง ถ้าเราเปรียบเทียบกับตัวใหม่ๆที่มันเพิ่งเปิดตัวมาเนาะ จอมันก็จะอลังการงานสร้างมากกว่านี้เยอะเลยครับ แต่ก็เข้าใจครับว่าตัว GLC นะครับในกลุ่มของ Mercedes-Benz นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สามร้อย อี หรือว่า สอง สอง ศูนย์ ดี AMG Dynamic ก็ตามนะฮะ มันไม่ได้เป็นแบบโมเดลใหม่ล่าสุดเลย ก็คือมันก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ถ้าถามมุมมองส่วนตัวผมผมเชื่ออีกไม่นานนะครับ คงมี minor มา เพราะว่าเขาน่าจะต้องเปลี่ยนหน้าจอไว้ เพราะว่าถ้าคุณเปรียบเทียบ C Class นะครับ หน้าจอก็เป็นแบบอลังการเยอะอยู่พอควรแล้วเป็นหน้าจอใหญ่เลย ผมว่าคงต้องปรับไปเป็นแบบนั้นไม่มากก็น้อยนะครับในอนาคต ถ้าแบบเฮ้ยเราดูรถคันนี้ไว้ แต่แบบยังไม่ตัดสินใจหรือว่าต้องรีบซื้อตอนเนี้ยก็แนะนำให้รอก่อนนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่า Mercedes-Benz ก็จะเริ่มทยอยทยอยอัปเดตโมเดลใหม่ๆของเขานะครับ พูดถึงการขับนะฮะคือตอนนี้ผมก็บอกเลยมาทดสอบอยู่ในเมืองจ๋าๆเลยนะครับ ถ้าเราเอาแบบน้ำมันเต็มถังเลยนะครับ ตรงเลขกิโลเนี่ยมันจะขึ้นประมาณ เก้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ เก้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนี่คือแบบเต็มถังเลยนะฮะ แต่อย่าไปเชื่อตัวเลขนี้มากนะครับ เพราะมันอยู่ที่พฤติกรรมการขับของเรามากกว่า เดี๋ยวช่วงท้ายนะครับ พอเราขับแล้วหมดแล้วเลยเดี๋ยวเรามาดูอัตราสิ้นเปลืองกันอีกทีว่าตัวเลขอยู่ที่เท่าไหร่นั่นเอง Handling ของพวงมาลัยอ่ะผมชอบนะ คือของเบนซ์เนี่ยคือแบบ grip มันดีมากเลยครับ และถ้าคุณเห็นจุดตรงเนี้ยเออมันทำให้การควบคุมอ่ะมันกระชับและมันมั่นคงมากขึ้นเวลาเราหักอะไรแบบเนี้ย อันเนี้ยจะตอบโจทย์มากๆเลย พวงมาลัยนี้เป็นแบบไฟฟ้าก้านของมันอยู่ตรงนี้นะครับ ปรับได้เลยเนี่ย แน่นอนลดระดับนี้ละ ถ้าไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้านี่ก็เศร้าอยู่เหมือนกันนะพูดตรงๆเลยครับ การขับในเมืองผมบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นรอบต่ำนะครับ หรือว่าช่วง speed ต้นนะครับ แบบไม่ได้เหยียบอะไรมากมาย ก็ไม่ได้มีอาการแบบรู้สึกชะงักนะเนี่ยผมเหยียบเนี่ยเหยียบเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้เหยียบจึ๊กนะ เหยียบเรื่อยๆเนี่ยมันก็มาครับ มันก็มาแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอาการแบบดึงๆอ่ะหรือว่าหน่วงๆเลย เพราะว่าบางทีเวลาขับรถแรงๆนะครับ มันจะมีอาการแบบพุ่งๆอยู่ในระดับหนึ่ง หรือว่ามีอาการหน่วงเพราะรอบมันเหมือนมันตีเร็วจนเกินไปลองลองดูเบรกเนี่ยเออเบรกก็นุ่มนวลครับ ไม่ได้แบบจึกเลย ผมไม่ชอบเบรกเวลามันจึกอ่ะมันจะแบบอย่างเงี้ยหน้ามันจะทิ่มแบบเนี้ยเอออันนี้ก็โอเคครับ คันนี้ก็มีซันรูฟให้ด้วยนะครับ กระจกด้านข้างอ่ะสำหรับผมอ่ะจะรู้สึกแปลกๆนิดนึง คือตัวถังมันใหญ่ พอดูจากข้างนอกดูใหญ่ดูกว้าง ข้างในก็เช่นเดียวกัน แต่ผมรู้สึกว่ากระจกด้านข้างอ่ะมันจะดูเล็กๆไปนิดนึงสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ อาจจะยังไม่เคยนั่ง Mercedes-Benz มาก่อนนะครับ เกียร์นะฮะจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ฝั่งขวามือนะครับ อยู่ตรงนี้เลยไปอยู่ตรงก้านนะครับ ก็สมมุติเวลาเราขับรถเบนซ์คันแรกครั้งแรกนะฮะก็ตั้งสติหน่อยนะระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะบางทีผมก็เคยเป็นครับ ขับอยู่จะเปลี่ยนเนาะแต่ชินกับรถญี่ปุ่นหรืออะไรแบบนี้ก็จะเปลี่ยนเกียร์จากฝั่งขวามือมันก็มีครับ มันก็เผลอได้เนาะตามจังหวะตามสถานการณ์ก็ระมัดระวังกันด้วยครับ หน้าจอของคันนี้นะเป็นแบบทัชสกรีนนะเราก็สามารถกดได้นะครับ อยากจะสไลด์ก็ได้เนาะหรือว่าเราก็มี pad ตรงนี้ควบคุมได้เหมือนกันนะครับ ก็ได้ทั้งสองแบบเลยก็อำนวยความสะดวกดีเนาะ แล้วก็หน้าจอคนขับนะ เราก็สามารถเปลี่ยนหน้าตาของมันได้นะครับ ก็ควบคุมจากพวงมาลัยตรงนี้นะครับปุ่มตรงนี้นะ ข้างบนตรง cruise control คือเบนซ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ อันนี้จะเป็น pad นะครับ คือเพื่อที่เราจะสไลด์นะ blind spot มีเสียงผมชอบเลย และถ้ามุดเราเปิดไฟเลี้ยวอยู่นะครับ แล้วมีรถผ่านนะครับ blind spot มันก็จะกระพริบอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ให้รู้ว่าเฮ้ยระวังนะระวังนะ แต่ถ้าเราไม่เปิดไฟเลี้ยวนะครับ มันก็แค่จะเป็นสัญญาณสีแดงเฉยๆนะครับ ไม่ได้กระพริบอะไร เรามาดูการเร่งกันนะครับ อันนี้คือจาก สามสิบ นะครับไป อ่าเห็นไหมพอเหยียบหนักๆนะครับ มันก็จะมีอาการพุ่งๆนิดนึงนะครับ แน่นอนเพราะว่าเราเหยียบแบบ kick down เหยียบลึกไปเลยนะครับ แต่มันแค่มีจังหวะนิดเดียวครับ ไม่ได้เยอะอะไรมากนะ พอมาแล้วก็ไหลเรื่อยๆเลยครับ เออชอบดีนะ พูดถึงความจำเป็นว่าแบบเฮ้ยต้องเหยียบขนาดนั้นเลยหรือเปล่าก็ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ครับ แต่ในกรณีที่จำเป็นนะครับ ก็แค่รู้ไว้ว่าช่วงต้นอ่ะมันแค่จะมีอาการพุ่งนิดเดียว ผมว่าไม่ได้รู้สึกแบบขัดๆอ่ะไม่รู้สึกเลยนะ ผมว่าโอเคอ่ะเนี่ยเวลาจะเปลี่ยนเลนอ่าอย่างนี้ก็โอเคครับ อันนี้อยู่ประมาณแบบ แปดสิบ นะครับ ผมจะเหยียบเลยเนี่ยเนี่ยเออ ไม่นะ ผมเหยียบผมเหยียบลึกไปเลยนะเมื่อกี้ คือถ้าเป็นในความเร็วต่ำนะครับ ตีไว้สัก ยี่สิบ ก็ได้ สามสิบ เมื่อกี้ที่ผมลองนะครับ แล้วเหยียบแบบ kick down ครับ มันจะมีอาการพุ่งอยู่นิดนึง แต่ถ้าคุณเลยความเร็วต่ำไปแล้ว อยู่แบบความเร็วประมาณกลางนะครับ ประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ อะไรอย่างเงี้ย และคุณเหยียบอ่ะ ไม่มีอาการพุ่งนะ แบบหน้าเราจะไม่ได้ไปแบบเนี้ย อ่ะเอาง่ายๆเลย อ่ะเดี๋ยวผมลองดูนะ นี่ เจ็ดสิบ นะ เนี่ย เนี่ย ก็ไม่ได้มีนะ เออ ไม่นะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แต่มันถามว่าความจำเป็นจะต้องเหยียบขนาดนั้นไหมก็ไม่ใช่นะครับ คุณแตะนิดเดียวเนื่องจากพละกำลังของคันนี้ก็ค่อนข้างแรงอยู่พอควรแล้ว มันก็ไม่ต้องเหยียบลึกอะครับ เอาง่ายเลย แต่ถ้าคุณแบบเฮ้ยมันต้องสปอร์ตมันต้องเร้าใจอย่างเงี้ย อันนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์มากนักนะครับ เพราะแน่นอนมันก็เป็น เอส ยู วี อยู่ถึงแม้มันจะ AMG Dynamic อะแต่ถ้าคุณต้องการแบบสปอร์ตสปอร์ตเลยอันนั้นก็อาจจะต้องเป็นรถพวกซีดานซะมากกว่านะครับ มันจะได้อารมณ์มากกว่าเมื่อเทียบกับรถแบบ เอส ยู วี อย่างนี้แล้ว Handling พวงมาลัยโอเคมากครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ กระชับคล่องดีครับ น้ำหนักก็ไม่ได้หนักเกินไปด้วย ช่วงล่างถือว่า firm นะ คือถ้าคุณเปรียบเทียบช่วงล่างของ Benz กับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ของ Benz นะครับ มันจะดูแบบลุยๆ adventure หน่อยนะครับ แต่ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู มันจะแบบนุ่มๆ สัมผัสได้เลย พวงมาลัยก็เหมือนกันครับ feeling ก็จะแตกต่างกันในหน้านั้นเหมือนกันเลยนะฮะ แล้วแต่ความชอบเลยครับว่าคุณชอบแนวไหนมากกว่า แต่ไม่ได้แปลว่าเฮ้ยช่วงล่าง บี เอ็ม มันนุ่มกว่ามันดีกว่านะ ก็ไม่ใช่ครับ ผมว่าสมรรถนะหรือว่าคุณภาพโดยรวมของการขับขี่อ่ะพอๆกัน อยู่ที่ว่าเราถูกโฉลกกับรถแนวไหนมากกว่ากันนั่นเองนะฮะเนี่ยผมเหยียบเนี่ยครับโอ้โหแรงมากครับ แต่เอาจริงๆในเมืองก็อาจจะเหยียบไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่ อันนี้อยู่ในโหมด comfort หมดเลยนะครับ ที่ผมทดลองอยู่ตอนนี้นะครับ แต่เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวถนนโล่งกว่านี้เดี๋ยวผมจะเหยียบสปอร์ตให้ดู แต่ comfort ก็เอาจริงก็เหลือเฟือแล้วครับ เว้นแต่ถ้าคุณแบบไปต่างจังหวัดหรืออะไรแบบนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสปอร์ตก็ได้ แต่ต้องถนนโล่งๆจริงๆนะครับ เพราะไม่งั้นก็กินน้ำมันเปล่าๆครับ มันก็ไม่ได้คุ้มอะ <laughs> เอาง่ายๆเลย เพราะอันนี้ไม่ใช่เป็นไฮบริดนะครับ อันนี้ใช้เครื่องดีเซลนะครับ เป็นดีเซล ถามว่าดีเซลมันประหยัดไหม มันก็ประหยัดนะสำหรับผมผมว่าส่วนตัวประหยัดกว่าเบนซินนะครับ แต่ยังไงก็ตามถ้าคุณเหยียบแบบหนักๆ มันก็จะไม่ได้ไม่ได้ประหยัดมากนักนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตนะ และดูว่าการใช้งานในเมืองมันเป็นยังไงนะครับ ปุ่มก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ตรง pad นะฮะพอเลื่อนมาก็จะขึ้นตรงหน้าจอนี้นะครับ ก็ไปสปอร์ตนะครับ มี Eco ด้วยนะครับ หรือว่า Individual ก็คือเราเซตไว้นะครับ อันนี้เป็นสปอร์ตละ เออสัญลักษณ์นะครับ หรือว่าเออสัญญาณแจ้งเตือนโหมดการขับขี่ของเราจะอยู่ตรงเกียร์นะครับ ตรงหน้าจอนี้นะครับ ใกล้ๆกับระบบเกียร์นะครับ อยู่ฝั่งขวามือนิดๆข้างล่างนะครับ อยู่ตรงนี้เลยตามรูปที่ผมชี้ไว้นะครับ ก็เขียนว่า S อยู่นะครับ อ่ะ เหยียบ S อ่าแน่นอนว่ามันก็แรงกว่านะครับ ขับโหมดสปอร์ตนะครับ แต่ถ้าคุณขับอยู่ในเมืองแบบเนี้ย อยู่ในความเร็วระดับกลางนะครับ คือแบบมันก็จำกัดอะและประสิทธิภาพมันก็ไม่ได้ใช้งานอย่างเต็มที่อะโหมดสปอร์ตอะมันก็รู้สึกเอาจริงว่ามันแทบจะไม่ได้แตกต่างกับ comfort มากสักเท่าไหร่เลย ถ้าคุณเหยียบแบบเนี้ยขับแบบเนี้ยเรื่อยๆ เพราะรถมันก็เยอะเนาะอย่างที่เห็น ผมแนะนำครับให้ใช้ comfort ไปเลย พอสมมติเอ้ยถ้าคุณต้องแบบเฮ้ยขับอยู่ในเมืองแต่อยากจะแซงรถข้างหน้า comfort ก็ทำได้ครับ ถึงแม้รอบของมันอาจจะสู้สปอร์ตไม่ได้อยู่แล้วนี่ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ถ้าพูดถึงเป็นรถ Mercedes-Benz แล้วอะความแรงอะมันก็มีให้อยู่พอควรครับ มันก็แซงได้สบายๆ แต่ผมแนะนำครับ ถ้าอยู่แบบนี้นะ ขับ Eco ดีกว่าครับเนี่ย Eco ปึ๊บ เราแค่เลื่อนไปตรงตัวโหมดของมันนะครับ เราไม่ต้องกดอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็แช่ไว้แล้วเดี๋ยวมันก็เนี่ยเปลี่ยนจอของมันเองนะครับ Eco ดีกว่าเยอะครับ แต่พอเปลี่ยนมาเป็นโหมด Eco จะรู้สึกได้เลยว่าสมรรถนะการเร่งความแรงมันลดลงต่างกับจากสปอร์ตต่างจาก comfort อยู่พอควรนะครับ แต่ถามว่ามันอืดไหมไม่ครับ ไม่ได้อืดเลยนะฮะไม่ได้อืด ผมว่าดีกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะขับอยู่ในเมืองแบบเนี้ยมันจะ save น้ำมันได้เยอะขึ้น ช่วงล่างการเกาะถนนของคันนี้นะฮะคือผมรู้สึกว่าแบบมันสมดุลดีมากๆนะฮะไม่ได้รู้สึกว่าแบบเวลาหักหรืออะไรแบบเนี้ยมันมีอาการแบบเหวี่ยงอะไม่เลย ผมว่าโอเคเลยนะครับ เป็นรถครอบครัวที่ดีในระดับหนึ่งเลยนะ ดีใช้ได้เลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็แนะนำให้คุณผู้ชมทุกท่านมาลองขับกันดูก่อนเนาะถ้าเราดูกระจกด้านหลังจากตรงนี้นะครับ ไปนะ บอกเลยว่าทัศนวิสัยค่อนข้างกว้างเลยฮะ คือโดยรวมเนี่ย แทบจะไม่ต้องแบบ กลัวเลยว่าเอ้ยดีไม่ดีอะไรยังไง แต่มีแค่อยู่สองจุดครับ ผมขอย้ำแล้วกันอย่างแรกก็คือตรงหน้าจอนี้เนาะคือถ้ามันใหญ่ได้กว่านี้ก็จะดีครับ และอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่ได้พูดก็คือเรื่อง Head Up Display ฮะคันนี้จะไม่มีให้นะครับ ไม่มีตัวเลขให้เลย ไม่มีจอให้ก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกัน เป็นออปชันเล็กๆแหละครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้ติดขัดอะไรก็นอกเหนือจากนั้นมันก็โอเคนะฮะโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาเร่งดูกันนะครับ จากความเร็วประมาณกลางนะครับ ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรนะครับไป นี่เหยียบหนักๆเลยนะครับ เนี่ยครับ ไปเรื่อยๆเลย ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ โอ้โห ใช้ได้เลยครับ ไม่ต้องกลัวเลยครับ รอบไปเนียนๆเลยนะฮะ ใช้ได้ใช้ได้ ผมชอบนะ แต่ถ้าคุณดู ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย นะฮะ ของคันนี้ที่ Mercedes-Benz เขาแจ้งไว้นะครับ คือจะใช้ประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด วินาทีนะครับ ถามว่าเร็วไหมก็ไม่ได้เร็วซะทีเดียวนะครับ คือคันนี้จะใช้เวลานิดนึงในช่วงรอบต่ำนะครับ หรือว่าสปีดต้นนิดนึงนะฮะ ก็คือจากประมาณ ศูนย์ถึง สี่สิบ โดยประมาณนะครับ แต่พอหลังจากนั้นแล้วพอมันได้ความเร็วที่คงที่แล้วมันก็ไปเรื่อยๆเลยครับ มันก็จะแรงอยู่พอควรนะครับ ถ้าคุณเปรียบเทียบนะฮะความเร็วของตัว GLC สอง สอง ศูนย์ ดี AMG Dynamic กับตัว GLC สามร้อย อี นะฮะ อันนี้คือเป็นตัวท็อปของกลุ่ม GLC ของ Mercedes-Benz เลย บอกเลยว่า GLC สามร้อย อี จะแรงกว่าและเร็วกว่านะฮะ อันนั้นเป็นเครื่องเบนซินไฮบริดนะครับ แรงกว่านะครับ ก็ถ้าคุณต้องการที่แบบ แรงหรือว่าเร็วกว่านี้ก็ต้องไปตัวนั้นนั่นเองนะครับ แต่ราคาก็แตกต่างกันอยู่ ซึ่งสำหรับผมแล้ว คันนี้ก็โอเคเลยนะ เอาจริงๆ คันนี้โอเคเลย แต่ก็อย่างที่บอกว่ามาแล้วแต่ความชอบของแต่ละท่าน และรุ่นที่สามารถเปรียบเทียบกับคันนี้ได้นะครับ ก็จะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ สาม นะครับ ยี่สิบ ดี นะครับ เป็นดีเซล นะฮะก็เป็นตัวต้นของ เอ็กซ์ สาม เช่นเดียวกันครับ ราคาก็จะถูกกว่าแสนหนึ่งนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเร็วๆนี้นะครับ ก็จะมีการเปรียบเทียบของ สอง รุ่นนี้เลยนะครับ ก็รอติดตามกันอีกทีแล้วกันนะครับ และคุณผู้ชมท่านใดนะครับ มีคำถามใดๆนะครับ เกี่ยวกับรถคันนี้นะครับ หรือว่ารถคันไหนก็ตาม หรืออยากให้ผมรีวิวรถคันไหนนะครับ ก็สามารถแจ้งมาได้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตาม และครั้งหน้าเราเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ